เฮ้ยบอสอยู่โคตรไกลเลย
เติมเงินซื้อสัตว์ขี่แบบพี่มิจ้าน้องสาว ร้าน Roblox Shop ที เอช มี ไอ ดี บวกพาร์ท rate หกถึงเจ็ด และแบบกลุ่ม rate สี่จุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สัตว์เลี้ยงน่ารักจังเลยครับ
เติม Robux ซื้อสิ ร้านมารุช็อป ไอ ดี บวกพาร์ท rate เจ็ด แล้วก็แบบกลุ่ม rate สี่จุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ชุดสวยปะล่ะ คนรวยเขาเติมซื้อชุดกันครับ ร้านคนบัก ไอ ดี บวกพาร์ท rate หก แล้วก็แบบกลุ่ม rate ห้าถึงเจ็ด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ในแบบ Universal Time นี่นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนทำเจ้า X Chara นั่นเองนะครับหลายคนเข้าใจผิดนะคิดว่าเป็น X Sand หรืออะไรอะไรนานานะครับอ่าตอนนี้เป็น X Chara นะเออแล้วก็จะเห็นเนี่ยว่าพี่ทำมีมอยู่ในชุมชนนะใครใครใครเห็นมีมนี้ก็จะน่าจะไม่รู้ว่าเก็ตมุกกันเปล่าก็คือดาบของเจ้าเอ่อ X Chara นะครับที่เราหวังไว้นะครับว่ามันจะเป็นแบบสีอย่างงู้นสีอย่างนี้นะครับเข้ามามันก็จะเป็นแบบสีธรรมดาก่อนนะครับซึ่งสีธรรมดาเนี่ยมันดันคล้ายกับอนิเมะเรื่องนึงครับก็คือ Bleach นะครับก็คืออิจิโกะนั่นแหละพี่ก็เลยมาล้อเลียนเล่นๆนิดนึงนะครับแต่บางคนก็บอกเหมือนปังตอดิพี่อีโต้อะไรเงี้ยเขาพูดกันไปนาๆนะครับโอเคแล้วก็พอละมาเดี๋ยวเราสอนแล้วรีวิวกันดีกว่าโอเคนะครับอย่างแรกนะเราก็ต้องเตรียมเงินนะครับสองล้านห้าเตรียมหัวใจนะครับก็คือ Heart แล้วก็เตรียม Exo นะครับผมสามชิ้นสามอย่างไม่ใช่สามอย่างก็มีหัวไอเทมสองเงินอีกหนึ่งนะครับอ่ะโอเคเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับผมอ่ะเงินสองล้านนะครับให้มาที่ร้านค้าตรงนี้นะ shop ตรงนี้แล้วให้เรากดเข้ามาในตัวนี้นะครับแล้วให้เราหาคำว่า Shadow นะครับตรงนี้สองล้านห้านะครับซื้อนะอ่ะตอนแรกเราต้องไม่มี stand ก่อนนะครับแต่ตอนนี้พี่มีอยู่พี่ขอใช้โรกการีทิ้งนะครับผม อะจื๊บเรียบร้อยครับเสร็จแล้วเรากด Shadow ซื้อมาได้เลยนี่ตอนนี้ก็จะเป็นหุ้มปุ๊บนี่เราก็จะได้เป็น Shadow อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเพลงนะแนะนำว่าปิดเพลงไว้ พอเราได้ตัวนี้แล้วอ่ะเออเราก็ สามารถกดหัวใจได้เลยเว้ยเออ หัวใจอ่ะหัวใจเพื่อทำเป็นคาร่าก่อนนั่นเองนะครับก็ให้หยิบหัวใจมาครับในกระเป๋าเรานี่จึ๊บ นี่หัวใจในหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะพี่จะขึ้นรูปให้ด้วยนี่หน้าตาอย่างนี้ครับกดใช้ครับผม จึ๊บ นี่แค่นี้ครับเราก็จะกลายเป็นคาร่าแล้ว จริงจริงจริงคาร่าเนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วสามารถหาดูคลิปได้นั่นเองนะครับผม ต่อมาครับผมแล้วให้เราเตรียมเจ้า Exo นะนี่หน้าตามันก็ จะประมาณนี้เป็นหัวใจสองสีนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะรูปให้ดูแล้วก็จะหยิบให้ดูด้วยเห็นไหม ไอสีดำนี่มีดนะไม่ใช่ไม่ใช่ของเกมนะ เออไม่ใช่ของไอเทมนี้นะครับแล้วกดใช้ครับผม นี่เอฟเฟกต์มาครับผม พร้อมเพลงสุดดัง ท่ามาท่ามา ตึบเห็นนะเท่อะ นี่แล้วเราก็จะกลายเป็นอิจิโกะครับผมเห็นนะไง นี่ท่าวิ่งแม่งท่าเดียวกันเลยเว้ยเออวิ่งจุ๊บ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 แล้วก็เทสกาโทโชอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ่าก็ประมาณนั้น ก็ <laughs> ไม่ล้อเลียนแหละโอเคก็ประมาณนี้ครับวิธีทำนะเออเราก็จะได้แบบสมบูรณ์นะเจ้าเอ็กคาร่าเนี่ย ยังดูชื่อแล้วดูอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับ ก็ถ้ามือถือยังได้มาแล้วยังใช้ไม่ได้อาจจะยังบั๊กอยู่นะครับก็รอเขาแก้นะโอเคมา โอเคเรามารีวิวกันดีกว่านะครับผมอ่า skill G นะครับนี่อ่าก็คือท่า pose นี่ก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วมันจะมีอีกท่าหนึ่งนะครับนี่เป็นท่าสีดับแดงนะ อ่าเอานี่อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่เท่เท่ เออโคตรโก้ครับผมอ่าสำหรับความเท่ให้เต็มสิบครับแต่สำหรับความแข็งแกร่งนั้นเอาไปเลยสองโอเคอ๋อหยอกหยอกหยอก ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนนะว่าอาจจะไม่ได้ถูกใจนะครับหลายๆคนนะเกี่ยวกับเรื่อง damage หรือพลังของเขานะครับอืมใครหลายๆคนอาจจะว้าวแม่งเก่งแน่เลยไม่ขยะ โทษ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 อ่ะต่อมาครับก็คือ เราจะเริ่มรีวิวแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ passive นะครับ passive เขานะครับทุกครั้งที่ฟันนะครับอ่าดาบมันจะแดงนะเห็นไหมดาบจะสีแดงเออเรายิ่งฟันเยอะนะครับดาบก็จะยิ่งแดงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว damage เราก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับ คำว่าเพิ่มของณที่นี้เนี่ยมันคือเพิ่มทีละหนึ่งถึงสองถึงสามเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มทีละแบบ ทีละร้อยสองร้อยมันไม่ถึงนะทีละแบบหลักสิบหลักหน่วยอย่างเงี้ยครับมันซึ่งมันไม่เยอะครับผมเออ เออนี่แล้วดาบเรามันจะแดงฉานนะครับแล้วมันก็จะจางลงเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้ ต่อมานะครับผมก็คือ Q นะครับมันก็จะเป็นอยู่ในโหมด เอ่อ override นะครับโหมด override มันก็จะเป็นดาบสีแบบม่วงๆมีกึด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 ตรงเนี้ยเออกึดกึดประมาณนี้นะครับอ่า ก็สามารถตอนเปิดโหมดเนี้ยมันก็จะเป็น skill อย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาได้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะรีวิวโหมดธรรมดาก่อน ก็คือโหมดแรกเนี่ยแหละโหมดดาบอิจิโกะเนี่ยนะครับอืมมามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับก็ skill E นะครับผมนี่อ่า กดแทงปุ๊บนี่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเดินช้าครับนี่เห็นไหมเดินช้าลงเห็นไหมนี่เห็นว่าวิ่งปกติก็เดินช้าลงนะ อ่าประมาณนี้ครับสำหรับ skill E นะครับ ต่อมาครับผมเป็น skill R นะครับผม R R เนี่ยจะเป็นการกดงัดขึ้นนะครับแล้วก็ลอยขึ้นแค่นี้แล้วก็หล่นพื้นนะครับอ่า ซึ่งถ้าเปิดโหมด Override เนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเราก็จะ test ให้ดูเลยว่าจะเป็นยังไงนะ สำหรับเมื่อกี้เรา R เฉยมันจะลอยฟ้าขึ้นไปเฉยนะครับอันนี้เราจะแบบเปิดโหมด Override นะแล้วก็ปุ๊บนี่มันจะลอยขึ้นฟ้าไปปุ๊บแล้วก็จะมีดาบครับวนๆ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 นี่ damage อย่างนี้ประมาณนี้ก็คือจะมีดาบล้อมรอบนะครับเราก็ทำ damage รวมๆนะอ่าเมื่อกี้เรามองจากข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วเดี๋ยวรอบนี้เรามองจากข้างบนลงข้างล่างมั่งเออจะเป็นยังไง มาดูกันว่ามันจะแจ่มแจ่มแจ่มไหมแจ่มไหมเออ ปั๊บนี่นี่โอ้จุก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 โอ้โหโคตรเท่อะ damage ก็พอสมควรนะครับผม จัดจ้านอยู่เอออันนี้ก็เรายังเปิดโหมด override นะครับนี่เราปิดแล้วนะโอเคต่อมาครับผมเป็น skill T นะ T เนี่ยมันไม่ต้องกดเปิด override หรืออะไรได้เลยนะครับมันกดปุ๊บมัน เปิด override ให้เราเองนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่แล้วก็ฟัน ซึ่งตรงเนี้ยพี่รู้สึกว่าเขาน่าจะเพิ่มเสียงที่มันแบบดูที่แบบ น่ากลัวกว่านี้หน่อยเนาะในความรู้สึกพี่นะครับน้องๆคิดเหมือนกันไหมสำหรับ skill T เสียงมันดูแบบไม่ว้าวเลยอะ่ะมันเหมือนฟัน ดาบเล็กๆฟันกันอะ่ะเออแบบชิงเบาๆอะ่ะ ซึ่งอยากให้ได้แบบเสียงดังๆกว่านี้หน่อยเนาะ ถ้าเขาเห็นนะครับ ถ้าเมตตาดูช่องพี่นะเออ ต่อมานะครับเป็น skill Y นะครับผม มันไม่มีนะเออ แต่ถ้าเป็นโหมด Override เนี่ยจะมีนะอืม จึ๊บอ่ะ อันเนี้ยก็เป็นการฮิวเลือดนะครับผมอืม ต่อมาครับผมก็จะเป็นเอ่อ F นะ F เนี่ยนี่จะกระโดดอย่างงี้ ฟันนี้ครับปุ๊บอ่าตุ้มนี่ซึ่งอันเนี้ยเอฟเฟกต์เนี่ยโอเคสวยเว้ย เอออันนี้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 ไม่เถียงคืออันนี้เออดูดีเสียงเอฟเฟกต์ใช้ได้นะครับ ไม่แย่ อืมอ่าเดี๋ยวเราให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอืมอันนี้เราแบบดูใกล้ๆหน่อยนี่ฟัน ชุบ ตุ้มนี่ซึ่งมันจะเหมือนเจ้า เอ็ม ยู ไอ นะครับที่ skill E ลอยขึ้นฟ้าแล้วก็ทุบลงพื้นเนาะคล้ายๆนะเออแต่สีสวยกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรมันดูแบบไม่ไม่ไม่เวอร์เท่า เอ็ม ยู ไอ อ่ะถ้า เอ็ม ยู ไอ มันจะตู้มแล้วมันก็แบบ สูงอ่ะโดดสูงมันเลยดูแบบเคว้ๆนิดนึงนะครับ ต่อมาครับก็เป็น skill H นะอ่า skill H นะเออนี่ก็ เป็นการโยนกระดูกนี้ครับปุ๊บนี่เป็นแถวๆนะนี่อย่างนี้ครับ อ่าแล้วก็หายไปนะครับประมาณนี้ซึ่ง damage ก็อย่างที่เห็นครับ ไม่ได้รุนแรงหรืออะไรมากมายนั่นเองนะครับผม อ่ะต่อมานะครับเราก็จะเปิดโหมด Override นะครับและทำการเออ เขาเรียกว่าดึงหัวใจนะ skill นี้ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นเขาเรียกว่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามเลือดน้อยนะครับอ่าเราถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ นี่อ่ะกด Q นะครับเปิดโหมด Override แล้วกด C ครับ เพื่อดึงหัวใจนะครับและเราจะกินเลือดนะให้ฝ่ายตรงข้ามยิงเลือดให้พี่ลดหน่อยยิงลดยิงลดหน่อยครับ เออเออเออนั่นแหละอ่ะแล้วเราเปิดโหมด Override นะครับกด Q แล้วกด C ครับ อ่ะ กดไม่โดนแฮะ หรือมันยังยังเลือดน้อยไม่พอ น้อยพออีกอ้าวตายแล้วหรือมันน้อยเกินไป อันนี้ก็ต้อง ต้อง test ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้พี่ก็ไม่รู้เรื่อง skill มันเหมือนกันอ่าเดี๋ยวรอนะ ยังไงวะเนี่ยทำไมกดแล้วมันไม่ติด ให้ศัตรูมีเลือดแดงเมื่อกี้ก็แดงนะแดงจ๋าเลยนะ อ่าเดี๋ยวรอดูนะเลือดแดง คำว่าแดงของเขาเนี่ยคือประมาณนี้ไหมเออนี่ไงดึงหัวใจแล้วเห็นป่ะเมื่อกี้ดึงมาฟุ๊บแล้วเขาตายทันทีนะครับแล้วเลือดเราก็จะรีนะ ไม่เห็นรีเลย อะไรวะ ทำไมเลือดไม่รีอ่ะเกิดอะไรขึ้น อ่าเดี๋ยวเรามาลองอีกทีนึง เขาเขียนบอกว่ารีนะแล้วตอนที่ live stream มันก็ขึ้นนะเว้ยว่าตอนนี้ไม่ขึ้นหรอวะ ถ้าเกิด bug อะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ ดึงไกลๆได้ไหมเราดึง นิ่งว่ะนิ่งนิ่ง เอาไม่ดึงให้ด้วยรอบนี้ เอา เอา คือมันกดยากอะเห็นเนาะที่เป็นการดึงหัวใจนะครับ เออซึ่งมันกดยากนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดบั๊กหรืออะไรหรือเปล่านะครับถ้าผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยอันนี้ขอข้ามมาเลยแล้วกันเพราะว่าคงไม่มีใครมานั่งใช้หรอกมั้ง skill แบบเนี้ย เออต่อมานะครับก็จะเป็นเอ่อ คิว วี นะครับนี่อย่างนี้ กดปุ๊บก็ teleport นี่แค่นี้ครับซึ่ง V ธรรมดากดเฉยมันไม่ teleport อ่ะ และสุดท้ายครับผมก็คือ Guster Blade นะครับ ก็เป็นการยิงมังกรนะโอเค ปุ่มแรงอยู่นะจัดว่าจัดจ้านอยู่นะ จะถามว่าถ้าสู้ ตัวอื่นได้ไหมก็อาจจะไม่นะน้องจะเห็นเอฟเฟกต์มันค่อนข้างสวยอยู่นะ โอเค ก็ประมาณนี้ทั้งหมดนะครับของเจ้า X Chara นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะถูกใจหลายๆคนไหมแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะน่าจะมีกำหมัดกันบ้างนะครับพี่ก็รู้สึกเหมือนกันว่า มัน ชื่อมันอลังการ เอฟเฟกต์มันยอมรับว่าสวยแต่ damage มันไม่อลังการอย่างที่คิดนะนะอืม อ่ะเดี๋ยวเราลองให้ฝ่ายตรงข้ามฆ่าดูหน่อยนะครับอืมว่าจะเป็นยังไงฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย เราจะมีเอฟเฟกต์หรือเสียงอะไรไหม ตอนตายโอ้โหดาบห้อยอย่างนี้เลยเหรอ ประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรเลยไม่มี passive ไม่มีหาเลยนะครับตายแบบง่อยๆอย่างเงี้ยแหละโอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั้งเออใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถบอกกันได้นะครับผมอืม พี่ก็จะไล่ทำต่อไปนะครับผมตอนเย็นนี้ก็อย่าลืมนะครับ ดูคลิป All Star Tower Defense พี่ด้วยนะเออประมาณ สี่โมงสี่สิบห้านะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วบายครับผม